ใช่ไปใช้อะไรที่มันเป็นประโยชน์มากๆก็ไม่ได้นอกจากอยากรู้ว่าใครผ่านด่านที่มั่ง จะได้เช็คไอดีได้เคยเห็นเคยเงียบจ้า
หลายป้ายกันเนาะ
ครับมันที่หลายป้ายเนาะหลายป้ายเนาะต้องไปทำเพิ่ม ครับ
นี่เราต้องคุยดูอย่างเงี้ยใกล้ชิดมากยิ่งกว่า
เพราะถ้ามันมาได้เขาต้องไปแบบ
ต้องไปให้คำแนะนำเขาไหมนี่ไปที่เขาเป็นคนกด ลองระบบเลยครับ ครับใช้โทรศัพท์สแกน
สแกน คิว อาร์
เดี๋ยวลองเดี๋ยวได้กำลังลองคนแรกเลยนะครับเออว่ามันจะดีเลย
พอดี ทดสอบระบบมาลองเลยค่ะลองสแกน
เขาลองบอก
ตรงนี้นะ
สแกนนี่เลยเจ้า
ตรงนี้นะครับ
คนข้างหน้านี่เลยเจ้า
เอาโทรศัพท์สแกนแล้วลองไอ้
ลองลอง
รายละเอียดค่ะ
ลองลองลองแกะกรอกรายละเอียดแล้วนะครับยุ่งยากครับ
แล้วก็อัน
ระบบมันเด้งเหรอ
ระบบมันเด้ง
ไปแล้วนะ
ถ้าคนเฒ่าเนาะคนผู้สูงอายุเนี่ย เราก็ไม่ได้ว่าคนนั้นแต่ว่ามันจะจ้า
ตามธรรมชาติเลยมันก็จะมันต้องมีปัญหามันจะร้อน
น้าหวายเจ้า
ข้อมูลทั้งสามสี่คนมากรอกเห็นไหม
อ๋อ นี่มัน อ๋อสมาชิกอ๋อมันซ่อน คนเดียวกับผมเป็นเป็นซ่อน
เขาสมาชิกสมาชิก
สมาชิก
คนติดลมเดินทางมา
มันดีดีคลิกเซฟ ตกลง
นี่ขอขออนุญาตนะครับ เนื่องจากว่าทดลองระบบวันนี้วันแรก
อาจจะอาจจะช้าหน่อยครับ เพราะว่าเพิ่งเพิ่งลองคันแรกนี่คันแรก คันแรกเลยจริงๆกับระบบนี้ครับ
ทดลองเนี่ยบอกไหมท่านกับว่าอะไรกับนี่นี่นี่ทดลองนี่แกนี่
อ๋อ ช้าหน่อยครับ <laughs> ใช่ ใช่เออมัน save ไม่ได้ครับผม มัน save ไม่ได้ ระบบ save ไม่ได้ แล้วก็เหมือนกับมันไม่เด้งมา มันเหมือนกับ ไม่รู้ว่าข้อมูล save ในในใด
อัน อันนี้ save ไม่สำเร็จก็เลยข้อมูลเลยไม่ขึ้น
อ๋อ
แต่แต่คนอื่นเขาทดลองเขาก็ขึ้นเหมือนกัน
อ้าว
อ่ะ
จะอีผมเข้าไม่หรือว่าไง
สมมติ อันนี้ถ้าแบบเนี้ยปัญหาละคือจะต้องทำหลอก
อ่า
รอบสอง
<laughs> หลอก
นายธนเศรษฐ์สายยาโนนะครับเป็นสาธารณสุขอำเภอบ้านหลวงครับพร้อมด้วยท่าน ปลัดเทิดบุญศิลาลมครับท่าน ปลัดอาวุโสอำเภอบ้านหลวงนะครับวันนี้ก็ได้นำทีมของ ฝ่ายปกครองและคณะเจ้าที่สาธารณสุขครับมา ทดลองระบบครับทดลองระบบในการคัดกรองโควิดนะครับจากด่านคัดกรองบ้านนาหวาย อำเภอบ้านหลวงนะครับซึ่งระบบใหม่ที่เราใช้นี่เป็นระบบการสแกน คิว อาร์ Code ครับจากเดิมที่เราเคยใช้ระบบเสียบบัตรนะครับวัตถุประสงค์ก็คือเพื่อเป็นการ ลดนะครับลดการแพร่กระจายเชื้อจากผู้ที่เดินทางสัญจรผ่านด่านนะครับกับเจ้าหน้าที่ของเรานะครับก็เลยใช้เป็นการทดลองในระบบสแกน คิว อาร์ Code ที่เห็นอยู่นี้นะครับซึ่งวันนี้เป็นการทดลองระบบวันแรกนะครับทดลองระบบในวันแรกก็อาจจะ มีเรื่องของปัญหาอุปสรรคในหลายๆส่วนซึ่งก็เราก็จะได้รวบรวมนะครับวันนี้ประเด็นปัญหาอุปสรรคข้อบกพร่องข้อจำกัดในการใช้ระบบเพื่อไปพัฒนาปรับปรุงแก้ไขต่อไปครับ